สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมเรามาอยู่กับเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมนะ 5 USD นะครับผมนะและแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บนะครับ สมัครครั้งแรกจะได้รับประมาณ 1,000 USDT ฟรี 1,000 US 1,000 TRX ฟรีนะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ ก็นี่นะครับ ก็อย่างแรกก็ใส่ชื่อผู้ใช้ แล้วก็ รหัสผ่านรหัสผ่านอีกครั้งรหัสผ่านกองทุนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รหัสเชิญนะครับ ถ้าใครมีบัญชี Telegram ก็ใส่บัญชี Telegram ด้วยนะครับผมว่าส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับผมไม่มีมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นกดลงทะเบียนได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับผมโอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมให้เรานะครับดูนะครับนี่อย่างเช่นนะครับ อันนี้เราก็สามารถแปลภาษาได้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือนครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับทางแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปโหลดนะครับในแอปตัวนี้เลยนะครับ หรือ Play Store นะก็ชื่อว่าแอป นี่นะครับJokeMeeting นะครับผมนะสามารถเข้าไปโหลดได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับผมแล้วก็มีฝ่ายบริการติดต่อลูกค้าทาง Telegram ด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถไปติดต่อได้นะครับผมโอเคครับผมในส่วนของตรงนี้เรามาดูนะครับอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับผมนะปัญหาที่พบบ่อยก็จะเป็นมาตามนี้เลยนะครับผมนะสามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมนะอย่าลืมนะครับมารับตรงนี้นะครับ 5% ทุกวันนะครับ 5% ของ TRX แล้วก็ 5.5% ของ USDT นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของการแบ่งปันครับก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับผมนะและส่วนของตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถเชิญไปได้หมดเลยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เราก็มาดูส่วนของทีมกันเลยนะทีมของเราก็จะมีตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการลงทุนนะครับผมนะการลงทุนนะครับจะมีทั้ง USDT นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็เริ่มต้นประมาณนี้เลย ก็ สามารถลองมาดูได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นประมาณ 30 USDT นะครับผมนะไม่ใช่ดิเปอร์เซ็นต์ก็ 72% นะครับ 11.8% นะครับอันนี้ก็จะเป็น 15 วันนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นส่วนของ TRX นะครับจะเริ่มต้นที่ 2,000 นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นTRX เหมือนกันนะครับผมนะก็ลองมาดูได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับผมนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับผมนะถ้าใครจะลงทุนก็ลองไปศึกษาดูดีๆนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับโอ้เราได้ 10,000 TRX แล้วก็ 1,000 USDT นะครับผมนะอย่างแรกก่อนที่เราจะฝากนะครับ เราก็ต้องฝากก่อนนะครับ ถึงเราจะถอนได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นบัญชีพื้นฐานแล้วก็บัญชีส่งเสริมนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้อย่าลืมนะครับมาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็มาดูได้นะครับผมในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการที่เราจะทำการฝากเลยนะครับฝากตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นบัญชีโปรโมชั่นนะครับบัญชีโปรโมชั่นก็จะเป็นส่วนของการแบบลงทุนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีพื้นฐานบัญชีพื้นฐานนะครับเราสามารถเป็น USDT แล้วก็ TRX นะครับแต่อันนี้จะเป็น TRX นะครับผมนะ Copy ไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากเติมเสร็จก็กดเติมเสร็จตรงนี้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมได้ทำการเติมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะโอเคครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับผมนะ Let's go ครับผมนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะไปดูกันนะครับผม
โอเคครับผมมาครับวางครับ20นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ายอดจะเข้าหรือเปล่านะครับในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปเติมกันนะครับว่ามันเติมได้ไหมนะครับผมเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะเรามาดูกันครับว่าจะเติมได้ อยู่ไหมนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม
โอเคนะครับหลังจากเติมเสร็จนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับส่งเรียบร้อยนะครับหากไม่ได้รับนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้เลยนี่นะครับก็เข้าแล้วนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะอย่าลืมนะครับกดตรงอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการลงทุนนะครับผมนะก็ไม่แนะนำเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็ แล้วแต่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการถอนกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมขั้นต่ำในการถอนของผมอยู่ที่1 TRX นะครับ ก็นั่นแหละนะครับจะมีกระเป๋าบัญชีพื้นฐานกับโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวเรามากดถอนกันเลยกดส่งไปเลยเรียบร้อยครับผมนะถอนสำเร็จนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับตอนข้างหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับก็รอนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับตอนนี้ยอดเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ดูนะครับนะในส่วนของตรงนี้ก็ยอดเข้าไปแล้วครับ1 TRX นะครับผมนะท่านผู้ชมก็นี่นะครับเข้าในกระเป๋าแล้วนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็เราก็มาดูกันนะครับผมนะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม